สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะพี่หนึ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาชมว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเป็นหนึ่งในตระกูลว่านเสน่ห์จันทร์ที่หายากเป็นเพราะส่วนโดยส่วนมากเลยนะคะจะมีการผสมระหว่างจันแดงกับจันดำ เป็นว่านที่มีนะคะตามร้านค้านิยมปลูกเลี้ยงนะคะเพราะว่า มีความสวยงามและแปลกตาใบใหญ่นะคะแล้วก็ทรงใบยาวนะคะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะแล้วก็มีเส้นของใบเนี่ยชัดเจนด้วยนะคะแล้วก็ก้านใบนะคะก็จะมีสีแดงเลือดหมูนะคะและก้านสูงยาวสง่าด้วยค่ะการเลี้ยงนะคะท่านผู้ชมสามารถเลี้ยงที่มีแสงแดดรำไรและในอาคารได้เลยนะคะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะท่านผู้ชมแล้วก็รดน้ำวันละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งถ้าอากาศร้อนนะคะท่านผู้ชม ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมลเนี่ย ตามความเชื่อนะคะเชื่อว่าเวลาบ้าน ใดนะคะที่ปลูกว่านเสน่ห์จันทร์นะคะทุกสายพันธุ์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจันแดงนะคะก็สามารถ ปลูกได้เลยนะคะเพราะความเชื่อเนี่ยเชื่อกันว่าจะเงินทองจะไม่ขาดมือนะคะเป็นว่านที่เหมาะสมไว้ปลูกในบ้านบ้านเรือนนะคะร้านค้านะคะเชื่อว่าเป็นไม้ที่มีนะคะต้นไม้ที่มีสิริมงคลทางด้านเมตตามหานิยมเลยนะคะ แล้วก็เวลาจะทำกิจการอะไรก็ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองไปได้ดีนะคะสำหรับว่านเสน่ห์จันทร์นี่นะคะ ใบนะคะจะแตกต่างกับว่านเสน่ห์จันแดงนะคะ ท่านผู้ชมสามารถดูสังเกตได้เวลาไปซื้อนะคะสังเกตว่าเป็นอันไหนนะคะต้นไหนจะเป็นว่านเสน่ห์จันโกเมลอันไหนจะเป็นว่านเสน่ห์จันแดงอันนี้จะเป็นเรียกว่าเสน่ห์จันโกเมลนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมเวลาเลี้ยงไปนานๆนะคะจุดเด่นของใบก็จะสวยเป็นรูปหัวใจเลยนะคะยาวๆแบบนี้ ค่ะ ก็วิธีเลี้ยงดูก็ไม่ยากเลยนะคะ ยิ่งเขาอยู่ในที่แสงแดดรำไรนะคะ นี่เลยก็จะสวยงามแบบนี้นะคะสำหรับว่านเสน่ห์จันทร์โกเมลนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะพี่หนึ่งก็พาท่านผู้ชมมาชม ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมลนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบปลูกไม้มงคล นะคะก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้นะคะที่นิยมปลูกกันค่ะแล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะหายากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ